สวัสดีครับพบกับผมอาร์มจากช่องเอกศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเบาะหนังนะครับเจ้า FORD Ranger ปี 2014 นะครับลูกค้านะครับได้มาหุ้มเบาะหนังคู่หน้านะครับผมเป็น PVC เกรด A นะครับแล้วก็สั่งเบาะแคปเข้ารูปตรงรุ่นนะครับจากทางร้านเอกศิลป์ของเรานะครับผมถ้ายังไงแล้วนะครับก่อนไปดูครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องเอกศิลป์ของเราด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม สำหรับ FORD Ranger ปี 2014 คันนี้นะครับลูกค้านะครับทำรายการกับทางร้านเอกศิลป์นะครับก็มีหุ้มเบาะคู่หน้านะครับ เป็นหนัง PVC เกรด A นะครับเป็นสีเทาดำนะครับไม่ใช่สีดำนะครับตัวนี้สีเทาดำ เดินตะเข็บสีแดงนะครับ มานี้เลยครับ เทาดำเดินตะเข็บสีแดงนะครับสวยๆไปเลยครับ แล้วก็เบาะแคปครับเข้ารูปตรงรุ่นพิงเต็มครับ จากทางร้านเอกศิลป์ครับสูตรนี้ ไม่มีไหลแน่นอนครับรับประกันครับ แข็งแรงด้วยไม่มีไหลด้วยครับ แน่นหนาครับ โอ้โหแน่นไม่มีไหลครับเข้ารูปเข้ารอยครับ มีฐานมีนั่งมีพิงครับผมแล้วก็ โลโก้ครับผม ร้านเอกศิลป์ครับผมนะ จะประมาณนี้เลยครับ เบาะก็เป็นหนัง PVC เกรด A ครับผมเดินตะเข็บสีแดง ลายก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเนียนๆไปเลยครับ ออกมาดูกว้างๆนิดนึงครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งซ้ายครับอันนี้เป็นเบาะฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตะเข็บเดินได้เหมือนกันครับ ตัวนั่งก็ขึงพื้นให้เรียบร้อยครับทำพื้นให้ใหม่ด้วยนะครับ เบาะแคปก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าบางคนสงสัยว่าทำไม <laughs> ที่ร้านเอกสินนะครับทำไมถึงมีเบาะสีออกดำๆด้ายแดงอย่างเดียวจริงๆมี หลายสีครับผมแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นเบาะสีดำด้ายตะเข็บแดงแบบนี้นะครับลูกค้าชอบนะครับผมก็เลย ผมก็เลยต้องตามใจลูกค้าทุกท่านนะครับผม ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับ เบาะดำแดงก็มีครับผมถ้ายังไงก็ลองเข้าไปดูในเพจได้ครับเพจเอกสิน_อ้อมน้อย ของเรานะครับผมงานเพิ่มเติมก็จะอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้เป็นเบาะ FORD Ranger ครับผมปี 2014 นะครับ เบาะคู่หน้าและเบาะแคปครับก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ FORD Ranger ปี 2014 นะครับผมมาหุ้มเบาะกับทางร้านเอกสินของเรานะครับผมมีเบาะคู่หน้านะครับแล้วก็เบาะแคปตรงรุ่นนะครับเข้ารูปเข้ารอยไม่มีไหลแน่นอนครับจากทางร้านเอกสินของเรานะครับผม ก็จะประมาณนี้หากใครสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0804388883 นะครับหรือเข้าไปดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่เอกสิน_อ้อมน้อยนะครับให้ไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเอกสินของเราด้วยนะครับถ้ายังไงแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ